สบายดีท่นผู้สมสบายดีท่านผู้มมูนี้ก็บมาพบก,ก็สองข้องเมนหนองนิต,ตาคือเกามนี้ห้ากสีมะเห็ดหยังอ่ามูนีหาสีเห็ดเกี๊ยมเห็ดกินอ่าเหขาดาวเพราะว่าหมูเพรบิ๊กสีมาคือเกาเมนเนาะขาดาวนี่ก็คนสื่ออันนั้นมาแต่ยังเน่เนาะเบียร์เบ,บียร์สองแก๊สเหือองกหนึ่งสองแก๊ ซาเมอบี้เดี๋ยวเราไปเบิร์นวะอยู่เขาทางไหนอยู่ล้างบ้านมียังไงเนาะเดี๋ยวเราไปเบิร์กันเลยน,น้อทั้งล้างบ้านก็มียังนี่เหรอเจ้าเห็นยังนี่เอาวางสิปีตัวน,นี้สิปีหล,ล,ลีดหมูแล้วก็มีปักตัวน,นี้ตัวน,นี้เราเสียสิบปีจีนนะ จริงจริงเหรอจริงหลายหลายโอ้ทางนั้นกะพอลูกสองพอลูกวันด้าสบายดีแนสบายดีแนสบายดีแนเขาเหงอยากเห็นวันด้าอาหารสบายดีแนหุ่นมุ่งกระมุ่งสบายดีแนสบาย นี่เจักคนดนี้ยเหลวนึงกัยังเหนี่ยวหนึ่งอะไอยากั้ับาวเส้ั่อนี้ไก่เหลียวกตีนม่นเหลวเนเน่นอันนั้นพนอันนั้นเนาะตัวใครขบอเป็นอันนั้น่ะตีนคนิดแลมันถตีนคนน้ยเนาะอีนี่ักจกอไรมึงอีนี่เนาะศร้าีนี่ก็เจ็บตีนนี่ก็เอีก ฝนสบายดีนะสบายดีน้องน้ำฝนอ่คนจริงใจสื่อสองเพื่อนเตาท่านเอดตังเนาะน้ำฝนคนจริงใจน้ำฝนคนมากมวนน้าฝนคนหักอน้พฝนซอออเขาเขาอยากติดตามเจ้าแต่ว่าจ้าบนท่านเดืดตังเขาบอกให้ตังให้เจ้าอยู่ก้อนคิดซื้อสองอยนี่คิดซื้อสองมนิดซื้อสให้น้ำฝนได้เด้อน้ำฝนอ นพนต่างสองไไวหนี่เางสองไบหนี่เลยแต่วันนี้คือชิวอกูโพลนี่ก็อันไหนนอปากประตูเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเอื่อยของบิ๊กใหญ่เลย YouTube เพิ่นกับกางต่างคือการต่าง YouTube เพิ่นลงสองแล้วเออเพิ่นลงคลิปแล้วเมื่อวานนี่ฟาติกินนกิน้เ้าติดตามเนเดอร์อ่ ตูซาบกเซ่เขาษาไทยเนาะเป็นแม่คู่อะค่ะเมนี่เมยเป็นกินเก่งเออกินเก่งๆเมื่อตอนนี้กะไอแม่ยินอันนี้สมมติพี้ให้กินเดี๋แวเมย์แซ่บแซ่บแซ่บเม่์มยนี่เนาะแม่คือกันบอกกับซาฮุน นี <laughs> mm ่เ hmm. นี่ยเป็นน no. so, uh, oh. <laughs> <laughs> uh ิโคลมีนะเอือยคือกันดิปกเมย์บอกแค่พอนะเมย์แล้วอย่านกินวันเกิดแม่ได้เมือนี้แฮปปี้เบิร์เดย์แม่เด้อมือนี้เด้มันเกิดได้เธงมาเน้มาเน้มาเบ้เมย์ใส่เมย์ินเบียใส่เมย์ยินมเบียนี่ตอนนี้ก็ให้เมยยินอันนี้ แมบีหกินเดี๋ยวเมย์แซร่เแมร่เมยนี่เนาะเมยคือกันบอกกับสภนย่ช่นก็เมย์นะเอนือยคือกันที่บอกว่าเมย์เือคือพอเนาะเมย์แล้วอย่าไหนกินแมมูบแมมูีกับเมย์วันเกิดเมยเด้อเหมือนนี่แฮปปี้เบอร์เดย์เมย์เด้อเหมือนนี่เด้อ มันเกิดได้เธงมาเนอะมาเนอะมาเนอะเ่าใส่แมย์ยิ้มเบียร์ใส่แมย์ยิ้มเบียร์นี่อืมครับตอนนี้ประเด็นเอือบเกือบลีดเกือบลีดเป็นของเล็กหน่อยเป็นของคุณยายเกือบของยางเกือบของยางมันจะมีตดนใส่เทสเกือบเอาคนฝีเนาะใค่ละกินพ่พวงเขาดิอยู่หานแหละในแถวทงเขาแหละเออตัวนี้มันอันไหนไหมันก็มีแต่สำนันแหละเอาถึงเรื่องเนาะ ยาปาดีี่เท่ากือเกืบก้บ้นรยนเออใส่ยังงเออจะใส่ลายยางเลยเนียพอไนี่ีหมูโอ้ก็เดือดแล้วแลแนี่สิคุคนเอพาลาบอสตอนนี้กันแล้วเว้ยตองคุณเคียวกลางแล้วเป็นแล้วแค่ตสิ ก้าซิบีก็มาไ้าซิบีต้องนีว่ามือนะพี่อไว่าปูปูลาสก้าปูลาสกาวาว่เป็นเนาะอลาสกานีมีปลาเมือกแล้วก็กุ้งที่ว่ามิกไงเพื่อไปซื้ออันนี้มันค้องมาค้องมาค้องมาว้าวว้าวใหญ่มากมากเลยโตโคตรคือไงขนาด ะจะไกินินี่งหอตัวใหญ่ขนาดสองตัวหนึ่งบ่วะหรือปีเขาตัวใหญ่ขนาดสองตัวเนาะเขากินกับปลาไหปันไดเพราหมูกับปลาไหลปันไดโอเค นี่ก็สถานที่บบดาก่าเก่าอุ้ยอบเหอเกยเหรอเกอบกืห้ายหันขในเกิบมัจะดีแย้ย้อยู่หอแกงมาเลยเด็ดสิหอเกงไทยผู้ใช่่เออแบบาไมงปิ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 งๆปนี่เดนี่เนี่เดแปกแทเเท่าไหร่ ยืมวัสดเจ็ดแสนเลยนเดียวเจ๊หนังอันนั้นโคตร่ยัอ๋โอ้ยะโดนีเลยไปสีนโอ้ยมันบดเอกมันยักใหญ่โอ้ยหลุนกันยะดิฉันได้ดมันบริสุทธิเออมันตกนะ เราเปนสีแต่ว่าตีนหักทนีซานีนึ่งก็เป็นแน่หนึ่งมันเป็นหักอนเจบขสีมซีนไลยผิดหายผิดหามันไปดึงแบนี้ดึงให้เจ็บเว่าเก่าเขียวเลยกระสาวเลยกรสาวไปเปล่าตอนนี้มูกระมาหลายมีแต่รบายอมาเอาจุดอีกบานหนึงเย ตอนนี้กะวันเกิดเมเนาะเมยราก็หูอยู่แล้วปะตาที่เมยได้พอโอเคออกไปให้เมเลยตาจะนกล่มบีดอเเอันไม่ได้อันออที่นันหาอยู่โลกอีกกหบริเวณเทียน กูไมเท่าตาห้องเพลงตาห้องเพลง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 แม่ happy birthday to you happy คือมอใช่ปะแต่คือบัวไทยไม่เ่าเลยเด้อหอมเลยหอมเลยมัมีอนีรลูกปลาถ่ายทมบ่หอมบ่หอมบ่หอมบ่ เอาหอมในตี้แหละขามัอนหอมบ่หอมบ่หอมหอมเดอเียนะเียนคัทหาเกคัหายเน่เาเอาเาเบาน้าเา้าเอเสบอาาวานี่กระเาเอามานี้่้วาเอาสบาทแ้เา สคนเลยเอาเอาเกคันหามันหมดน่ะเอาเซตมันเอเซตสคนเลยตัวเมืาอไงตมื่อไงตัวม uh. um. ื um ่อไดออันนี้ขอขอเซตไ้หลัดเอาอธิทฐานก๋ติอธิษีานกตีให้ได้ยครับเหมือนเนียเอปีนี้รไดะจักอัน จักตอนองตอนบ้ไลานสิ่งบ้าจักตอนช่องตอนสิ่งบ้อโอเคไปสิจักตอนช่องตอนโสมโสมสมมาสมมูหมูใตฮาบ้หมูหลานมูหลานมูหลานีดำเออมูหลานีดำ้ฮียไปสีดีซีขาวอีกปีใหม่ปีเมือนะทุกคนเนาะ เขาดาวเขาดาวอันตี้ ให้หมูมึงไอ้เด็กไอติดไอติดไอติดให้สีไอีิดปังไอติดให้สิอีดมาอีดแด้ววะบอสตัวดีไม่มีตะปังอีงเดี๋ยวได้แบบในคลิปตัวตุ่นจะจับมือตั้ตั้งตั้งไอ้เด็กตอนลูกขยวดป่ะ แล้ซ้อนลูกเพื่อนโอ้ยจยนลยโอ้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 ได้แล้วมาจูนีล้เอาี่มาจูนีไหมยานัแมลกคอะี่แตกแล้วคกูจนด

อาควอ้ทุกคลยใน้มนีอาขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อแฮปปี้นิวแยนด์้ะทุกคนเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทีวิตซื้อได้ขายมาล้ำรวยเงินทองเนะทุกคนเด้อแฮปปี้นิวเยยร์เด้อสองีบีมา